กินข้าวก็หอยปากเป็ด หอยปากเป็ดนี่น่าจะมีเฉพาะที่จันทร์ตราดนะ ที่อื่นอาจจะมีอีกทีก็อาจจะเป็นทางใต้ ใส่พริกเกลือ กินคู่กับพริกเกลือ หอยปากเป็ดเขาตากแห้ง หอยปากเป็ด ไม่คาวไม่เหนียว เขาจะไปหมัก ใส่น้ำตาลนิดนะตาลปี๊บอะ ไม่ใส่เกลือไม่ใส่อะไร